สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เป็นวันพุธนะคะ เป็นวันพุธวรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดเข้ามาแล้วมาดูสินค้าให้ดู EP นะคะ EP ตอนนี้ 1,700 กว่าแล้วนะคะ สินค้าของเรามีทุกคลิปทุกคลิปมี EP ราคาแล้วก็มีราคานะคะ มีราคาและมี EP นะคะ มีสินค้าของเราให้ท่านทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ ท่านเข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครเนาะสินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกชิ้นเป๊ะๆเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสินค้าใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราจะให้ท่านตามที่ท่านซื้อตามที่ท่านรับนะคะ เราโอเคให้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ เป็นผ้าซิ่นดักแด้ซึ่งสวยสวยงามอยู่นะคะ บางท่านอาจท่านจะรันคลิปไม่เห็นนะคะ เราก็จะมา return ให้ท่านอีกนะคะ ในราคาเหมือนเดิมนะคะ เราจะราคาเหมือนเดิมให้ท่านพิเศษเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านเข้ามาแต่ละคลิปให้ท่านฟังราคาดูนะคะ เราก็มาพิเศษโปรให้ท่านตลอดอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเรานะคะ สินค้าของเราในคลิปนี้ปกติแล้วตัวนี้เป็นราคา 7999 นะคะ 799 หรือ 990 นะคะ เราขายให้ท่านเพียง 550 ท่านใดเข้ามาในคลิปนี้ก็มาดูมาชมนะคะ ท่านอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะวรดาขอความเมตตาอีกครั้งนะคะ จากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ หลายคนแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ ที่ท่านสั่งสินค้าวรดาไว้นะคะ บางคนก็สั่งจองไว้ขอเวลา 2 วันวรดาก็ให้ถึงเวลาแล้วท่านก็ไม่ทักทายมานะคะวรดาต้องการคำชัดเจนเท่านั้นนะคะ ที่ท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อนอกนั้นเราก็จะขายให้คนอื่นไปนะคะคำชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าท่านจะมาแบบพูดล้อเล่นนะคะ เพราะคนเราทำมาหากินกันทุกคนนะคะทำมาหากินด้วยความสุจริตนะคะ ขอให้ท่านชัดเจนด้วยท่านไม่รับ ท่านตอบมาว่าไม่รับไม่ชอบก็โอเคขอบพระคุณนะคะ มีหลายท่านลูกค้าดีของวรดาทุกคนนะคะ เกือบทุกคนนะคะ แต่มีส่วนน้อยนะคะ ที่เป็นแบบนี้ โทรสั่งจองแล้วก็พอถึงเวลาบอกว่า ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เอาก็ได้มีค่ะ มีเหมือนกันแต่ไม่เยอะแต่เป็นบางคนนะคะ อันนี้ขอความเมตตานะคะ อย่ามาล้อเล่นนะคะ อย่าล้อเล่น เพราะเราทำการค้า ทุกอย่างคนเรามีชีวิตดำรง ถ้าท่านไม่เอาท่านตอบแค่ไม่เอานะคะ ท่านอย่าสั่งจอง ถ้าสั่งจองแล้วท่านไม่เอาเราก็เสียโอกาสนะคะ อันนี้คือวรดาพูดจากความจริงใจ ความเป็นจริงของทุกๆคนนะคะ ขอให้ท่านทักมา ขอให้ท่านพูดมา ท่านไม่รับ ท่านไม่ชอบ ท่านยังไม่พร้อมโอนก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะว่าเราขายฉบับของเราอยู่แล้ว คือโอนก่อนเท่านั้นนะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคะ พูดไปก็ยาวนะคะ หลายเรื่องที่เราอยากจะเล่า หลายเรื่องที่เราอยากจะฝากท่านพิจารณาเนาะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ทยอยเจรจากันไปนะคะ พูดคุยกันได้ แล้วก็มาสตาร์ทเลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าซิ่นนะคะ ของดักแด้เนื้อสวยงามมากนะคะ เป็นเนื้อไหมเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามแท้แน่นอน ท่านดูผืนผ้านะคะ สวยจริงๆ อันนี้ทางเชิงล่างนะคะนี่ค่ะ มาแบบนี้นะคะ ราคา 999 นะคะ แต่วรดามาจัดให้ท่านเพียง 590 นะคะ คลิปนี้นะคะ สวยท่านดูลายดูผ้าดูนะคะ แต่ละผืนนะคะดูสวยจริงๆ แต่ละผืนนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันให้ท่าน 590 เท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 590 สินค้าเรามีสวยทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ 590 เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สวยแท้แน่นอน อันนี้เราจะยกให้ท่านนะคะ ยกให้ท่านเลยเป็น number 1นะคะ สินค้าเราสวยทุกผืนสินค้าเราการันตีได้สวยแท้แน่นอน number 1แบ่งปันท่าน 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านทุกๆคนนะคะ ราคาพิเศษผืนนี้ 590 เท่านั้นเองนะคะ number 1ผ่านไปนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างทุกชิ้นเรามี number ให้ท่านนะคะ เรามี number ให้ท่านเลยนะคะ ดูลายดูเชิงสวยงามแท้แน่นอนคำว่าชัดเจนขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ท่านเห็นใจเรานะคะ โอเค อันนี้มาอีกนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ท่านดูดีๆ ดูผืนผ้านะคะ ดูผืนผ้าดูเชิงผ้างามมากนะคะ อันนี้เราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนกันนะคะ เพียงผืนนี้นะคะ 590 สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยจริงๆ วันนี้เราจัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ 590 เท่านั้นนะคะ number 2นะคะ number 2นะคะ 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ สินค้ามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกคลิปเรามี EP ให้ท่านนะคะ จากราคา 7999 เราให้ท่านเพียง 590 เท่านั้นนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมสวยยิบเลยนะคะ สวยยิบเลยนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษ สวยงามมากนะคะ เงาวับเลยนะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ สินค้าของเรามีเชิงมีลายทุกผืนสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเห็นไหมคะราคา สวยเนื้อผ้าก็ดีนะคะ เนื้อผ้าก็งามทุกผืนทุกคลิปนะคะ เราจะ ยกให้ท่านดูชัดเจนเลยนะคะ การพับผ้าก็ไม่ได้ง่ายนะคะเผื่อเราจะพับแต่ละผืนนะคะ เราก็เอามาให้ท่านด้วยความสวยงามทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ อันนี้มาเป็น number 3นะคะ อันนี้เป็นเขียวมรกตนี่ค่ะ สวยท่านดูดีๆนะคะ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ เขียวมรกตนะคะ อันนี้พิเศษให้ 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านราคามิตรภาพนะคะ 590 เท่านั้นชัดเจนนะคะ สินค้าสวย สินค้าเรางามทุกผืนทุกอันนะคะ สินค้าของเรางามสวยทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะคะ เพียง 590 ท่านใดสนใจทักทายเข้ามาได้นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกชัดเจนเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ โอเค number 3ผ่านไปนะคะ ท่านดูลายดูเชิงนะคะ ผ้าแต่ละผืนงามมากนะคะ แบ่งปันให้ท่านนะคะ4นะคะพื้นที่4นี้ก็สวยแท้แน่นอนนะคะ เราก็แบ่งปันจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ 590 ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายงามแท้แน่นอนท่านดูเลยนะคะ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านเพียง 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายสวยแท้แน่นอนนะคะ ดูลายดูเชิงสวยจริงๆนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านนะคะผืนนี้ 590 เท่านั้นนะคะ number 4นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันแบ่งปันให้ท่านในราคามิตรภาพเลยนะคะ เพียง 590 เท่านั้นนะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยที่สุดนะคะ โอเคนะคะ เราแบ่งปันให้ท่าน 590 นะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ ผ้าของเราคัดเกรดมาแล้วนะคะ ดักแด้นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลครึ่งท่อนนี้สวยงามมากนะคะวรดาจะขี้ออกให้ท่านดูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ท่านดูสวยนะคะ ดูผ้าของเราแต่ละผืนนะคะ สวยงามแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียง 590 ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายแบ่งปันให้ท่านราคางามๆนะคะ เนื้อละเอียดมากนะคะ ตัวนี้เนื้อสวยงามเนื้อละเอียดดีแท้แน่นอนเลยนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านเพียง 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เราให้ท่านชัดเจนเลยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าเรามีแต่ราคามาตรฐานแล้วก็ราคาพิเศษให้ทุกคนทุกคนเลยนะคะ 590 นะคะ ในคลิปนี้นะคะ 590 ทั้งคลิปเลยนะคะ สินค้าสวยนะคะ ลายงามแบ่งปันท่านไปนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ สวยทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ แน่นอนเลยนะคะ ผ้าตรงหน้าปกชัดเจนนะคะ ต่อมาเป็น number 6นะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีครามน้ำทะเลนะคะ เป็นดักแด้นะคะ สวยท่านดูลายดูเชิงนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยงามมากนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ ในราคา 590 นะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เราแบ่งปันให้ท่าน 590 นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกให้ท่านเลยนะคะ เราพิเศษให้ท่านนะคะ ผืนนี้ 590 นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ number 6นะคะ 590 นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านไปเลยนะคะ 590 นะคะ เห็นไหมคะดูลายดูเชิงงามมากนะคะ เราให้ท่านพิเศษ 590 เท่านั้นนะคะ 590 เท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็น number 7นะคะ number 7นี่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นสีทองนะคะ สีทองสวยงามแท้แน่นอนนะคะ สวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ สวยจริงๆ ดูลายดูเชิงนะคะ ดูลายดูเชิงแต่ละผืนทอง อันนี้ทองเหลืองพายงามมากนะคะ ท่านดูผ้ากว้างนะคะ ยาวจริงๆแล้วยาว2เมตร แต่อันนี้2เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ อันไหนเกินเราก็ไม่เอาออกนะคะ เราให้แม่ไปเลยนะคะ คุณแม่ที่ซื้อไปท่านก็จะได้กำไรเยอะๆเลยนะคะ เราให้ท่านไปเลยนะคะ ในราคา 590 นะคะ แบ่งปันให้ท่านพิเศษนะคะ แบ่งปันไปเลยนะคะ อันนี้ number 7นะคะ number 7วันนี้เราก็โอเคให้นะคะ สินค้าของเราก็แบ่งปันกันทุกคนนะคะ แบ่งปันในราคามิตรภาพ ท่านใดอยากได้สินค้าดีๆ สินค้างามๆก็พิจารณาดูนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนลายไหนคลิปไหนนะคะ ให้ดู EP ชัดเจนนะคะ number 7นะคะ number 7แล้วก็แบ่งปันท่านสวยๆเลยนะคะ ท่านใดต้องการก็ทักทายกันเข้ามานะคะนี่ค่ะ ต่อมาเป็น number 8นะคะ number 8นะคะ number 8นี่เป็นสีน้ำเงินสวยค่ะ น้ำเงินเข้ม น้ำเงินสวยจริงๆนะคะ ท่านดูนะคะ สีน้ำเงินเงาสว่างเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ ผ้าไหมพื้นละพันกว่านะคะ แต่ผ้าดักแด้เราใช้เงินไม่เยอะแต่เราก็ได้ใส่ผ้าสวยๆนะคะ เพียง590เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะนี่ค่ะลายก็งามนะคะ590นะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านในราคาพิเศษเพียง590ในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้590นะคะพ่อแม่พี่น้องขาทักทายกันมาได้นะคะ สวยนะคะผ้าของเราแต่ละผืนแต่ละลายท่านดูเลยนะคะ ชัดเจนงามมากนะคะ ชัดเจนสวยจริงๆ แต่ละลายงามมากนะคะ ต่อมาเป็นผืนสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number 9นะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ ราคาพิเศษราคามิตรภาพนะคะผืนนี้590ดูความยาวนะคะ เกิน2เมตรเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็แบ่งปันท่านนะคะ พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ590เนื้อละเอียดอ่อนงามมากนะคะ ดูผ้าแล้วก็ดูสีดูลายนะคะ รับรองไม่เพี้ยนไม่ผิดนะคะ เพราะวรดาใช้โทรศัพท์มาตรฐานถ่ายสีจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นสีตรงปกทุกชิ้นทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้ number 9นะคะ number 9แล้วก็แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ แบ่งปันท่านไปเลยในราคาพิเศษนะคะ เพียง590นะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษสุดๆไปนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ ราคามิตรภาพ590นะคะพ่อแม่พี่น้องขาท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ สวยงามมากนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ สวยจริงๆสวยจริงๆสวยที่สุดนะคะโอเค แล้วเราจะมาแบ่งปันท่านแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้าใหญ่กว้างลายมาตรฐานนะคะ ใหญ่กว้างลายมาตรฐานของเราตัวนี้นะคะ ปกติแล้วตัวนี้ขายผืนละ250แต่เรามาขายในคลิปของเราเพียง120 บาท กว้าง 90 ยาว 2 เมตร ดูลายนะคะ ผ้ามีแต่ลายใหม่ๆ มาสวยๆ ดูผ้าวรดานะคะ ผ้านี้เป็นฝ้ายทอมือโดยตรงเลยนะคะ ของจังหวัดสกลนครท่านดูสีผ้านะคะ มีเยอะท่านอยากได้เป็นเยอะๆก็มีนะคะ ผ้าของวรดามาตรฐาน วรดาขายรุ่นเดียวนะคะ ไม่ขายรุ่นเล็กกว่านี้นะคะ120 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้าสวยค่ะ ผ้าขาวม้าของเราการันตีได้เลยว่า สวยจริงๆนะคะนี่สวยจริงๆเพราะผ้าของเรามาตรฐานนะคะ เราให้ท่านเพียงผืนละ120 บาท มีเยอะนะคะ ท่านอยากได้เยอะๆก็ไปเป็นของฝากของต้อนของโอท็อปได้เลยนะคะ นี่ค่ะดูสีนะคะ สีเยอะแต่วรดาจะไม่สามารถยกขึ้นได้ทุกสี เพราะเรามีนะคะสไลด์เหลืองแซมมาสวยทุกผืน ท่านทักมานะคะ ว่าท่านอยากได้กี่ผืนวรดาก็จะถ่ายรูปให้ท่านดูก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาซื้อและให้กำลังใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามอยู่ที่จังหวัดสกลนครด้วยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายพร้อมตรงหน้าปกส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณทุกท่านที่ สนับสนุนวรดาตลอดมานะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าคามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ